สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้มาคุยเรื่องตลกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันนะครับ มี FC คอมเมนต์เข้ามาในไลฟ์สดพ่อยุทธนะครับ บอกว่าตลกสาวน้อยเล่นแล้วฝืดนะครับพ่อยุทธเราก็ยอมรับนะครับ ว่าตลกสาวน้อยฝืดอีหลีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเฟ้นหาตลกอีกนะครับ เพื่อมาเสริมทัพในฤดูกาลที่สิมาถึงนี้นะครับ ก็แว่วๆว่ามีคนมาสมัครแล้วนะครับ ตลกแต่ว่าต้องรอบอสโจกลับมาก่อนนะครับ ก็มี FC นะครับคอมเมนต์มาอีกนะครับ ว่าพระเอกวัดพระเอกเข็มพระเอกละน้อยนะครับ สามารถเล่นตลกได้นะครับ อันนี้แม่นนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเห็นเพิ่นเล่นหน้าเวทีมาแล้วนะครับ แฟนๆนี่ฮากระจายเลยนะครับหน้าเวทีแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังเป็นพระเอกอยู่นะครับ ก็อีกดนนะครับ เพราะว่าตอนนี้บทพระเอกก็ความสามารถก็ล้นเหลือหน้าเวทีอยู่นะครับ เป็นพระเอกก็เฮ็ดให้ FC หัวได้นะครับ
บอกตรงๆวงสาวน้อยนะตลกฝืดยอมรับครับ ยอมรับว่าตลกสาวน้อยที่ผ่านมามันฝืด แต่มันก็ได้เป็นเหตุการณ์วงในครับทำไมสาวน้อยเป็นลำเพลินครับเขาบ่เน้นหนักตลกบอกตรงๆพี่น้องครับ ตลกเล่นยากกว่าเล่นอยู่สาวน้อยนี่ล่ะเป็นอย่างเวลามันจำกัดครับ ให้เล่น15 นาที20 นาที คนเฮามันต้องมีอารัมภบทที่ไปที่มาเด้ครับ ตลกมันต้องมีที่ไปที่มา ผมก็อยู่กับตลกหลายรุ่นคือกันครับ อยู่ฮอดพ่อครูบรมครูตอนนี้ ศิลปินตลกที่ผมอยู่นำเพิ่นก็70กว่า80แล้ว เล่นมาแต่รุ่นพุ่นครับอารัมภบท คนออกไปเลยเห็นในคนหัวเลยนี่ยากเด้พี่น้อง แล้วตลกทุกวันนี้ มันเป็นตลกโซเชียลครับเล่นมือสองมือพี่น้องก็ฮู้จัก เล่นสองมือพี่น้องมือสองมือพี่น้องก็ฮู้จักแล้วว่าสิเว้าอีหยังมันบ่คือสมัยแต่กี้เด้ซ้อมครั้งเดียวเล่นได้ตลอดปีนะครับ เพราะว่ามันบ่มีโซเชียลพี่น้องก็เห็นบ้านต่อไปต่อไปโซสิเล่นครบหมดสู่บ้าน แล้วเวลาเล่นนานๆความแตกฉานมันจะเกิดขึ้นครับตลกนี่เล่นมือสองมือเปลี่ยนเรื่องใหม่นี่บ่มีทางเจ๊งครับขนาดใดก็แล้วแต่ครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องการเราไม่ต้องการตลกที่มันหยาบบ่มีวงไหนอยากได้ดอกพี่น้องตลกหยาบคายเว้าตรงๆไปเลยจังสิประยุทธ์อยากรู้แนวทาง แนวเพลงของน้องอุ๋งอิงเขาเรียกแนวอะไรครับ อีหยังล่ะผมก็บ่สันทัดเรื่องภาษาเพลงปานใดเด้พี่น้องระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน ถามพ่อยุทธนะครับ แม่ปานเราเป็นไผครับ อยากรู้แล้วเราโทรหาเด้อแม่ปานเป็น FC สาวน้อยแต่รุ่นเล็กๆครับเราเป็น FC ทุกช่องครับสียกมันคู่แฝดต้องมาแล้วครับพ่อยุทธ เสียงน้อง ทำได้ดีพระเอกวัดเขมระเห็นเพิ่นเล่นตลกเล่นได้ดีอีหลี เล่นได้ครับนี่เห็นแววอยู่เนี่ยก็คือวัดละน้อย เข็มกับมนชัยนี่คือเป็นรุ่นต่อไปต่อไปครับต่อไปก็เพิ่นก็สิเพิ่นก็ต้องขึ้นพุ่นเพิ่นก็อยู่คันอยากอยู่ตำแหน่งนี้โดนครับ ขาเหียนมาแล้วมาฮอดแล้วก็ไปแล้ว เรียนออกไปทางนอกแล้วไปดูคลิปเก่าตลกคณะเพชรพินทองคือสนุกมาก ผมก็อยู่มาตั้งแต่รุ่นเพิ่นพุ่นละครับรุ่นบรมครูก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับศิลปินหลายๆคน ได้ความรู้ได้อีหยังมาหลายอย่างหลายแนวครับโพโลเพเลออกมาเลยค้นหัวเลยนี่ยากได้พี่น้อง